สวัสดีครับแฟนคลับเซียวบุ๊กท่านนะครับ วันนี้ชวนท่านฟังข้อคิดนะครับ สำหรับนักเทรดทุกท่านนะครับที่กำลัง อยู่ในช่วงเวลาของความ เรียกว่า burnout นะฮะ ถ้าคุณยังไม่เป็นเศรษฐีในตอนนี้เป็นเพราะว่าตลาดกำลังหล่อหลอม mindset ของคุณนะฮะ ผมได้ไอเดียมาจากเป็นบทความที่ผมไปโพสต์ในเพจเซียวบุ๊กนะฮะ เอามาจากคุณเดนิส เดอะเทรดเดอร์นะฮะ ถ้าคุณยังไม่เป็นเศรษฐีในตอนนี้ เพราะว่าตลาดกำลัง หล่อหลอมครับ mindset คุณ ทุกการเทรดนั้น เป็นการปูทางครับ สู่ความมั่งคั่ง ในท้ายที่สุดนะครับนี่ฮะ เพราะประเด็นนี้ น่าจะ เอามาเล่าสู่กันฟัง ลงใน YouTube นะครับ เพราะว่า มันเป็นสิ่งที่ มันก็มีคน บางคนนะ เขาบอกว่าเออเวลาที่เขาโดน โดนตลาดเล่นนะฮะ แล้วเขา มาฟังคลิปในช่องนี้เขาบอกว่าก็ได้กำลังใจนะ ผมเลยคิดว่าเออคลิปแบบเนี้ย อาจจะช่วยได้นะ อาจจะเป็นอีกคลิปนึงที่ ให้กำลังใจคุณนะว่า คุณมาถูกทางแล้วครับ คุณยังมาถูกทางนะ การที่คุณยังไม่รวย ตามที่คุณตั้งเป้าหมายเอาไว้นะครับ แสดงว่า ตลาดกำลัง เรียกว่าหล่อหลอมนะฮะ character คุณนะฮะ ให้มัน คู่ควรฮะ ให้มันควรค่ากับความสำเร็จ ให้เปรียบกับว่าคุณอ่ะเป็นเหมือนต้นไม้ต้นหนึ่งฮะ ต้นไม้เงินนะฮะ ต้นไม้ตามธรรมชาติครับ มันจำเป็นต้องมีช่วงเวลาของการเติบโตนะฮะ การเติบโตที่แตกต่างกัน เพราะว่าบางคนน่ะ บางต้นเนี่ยก็ ขึ้นอยู่ในพื้นที่ที่เหมาะสมก็โตไวนะฮะ โตไวแล้วก็ออกดอกออกผลไวนะฮะ บางต้นนั้นก็อยู่ในพื้นที่ที่ไม่เหมาะสม เช่นแห้งแล้งก็แคระเกร็นฮะ แคระเกร็น ออกช้า ออกดอกออกผลช้า มันแล้วแต่ครับ บางที่ก็อยู่ในที่ที่ไม่เหมาะสมเลย น้ำ น้ำท่วมนี่ก็มีปัญหา แต่ถึงกระนั้นถ้าคุณ มีธาตุของความอดทนนะ เดี๋ยวมันก็จะผ่านนี่ครับ แล้วเติบโต แล้วก็ออกดอกผลแน่นอนฮะ นี่ครับ นี่เป็นประเด็นที่ อยากจะนำเสนอให้ท่านได้ฟังกัน เพราะว่า เกมการเทรดนั้นมันเป็นเกมที่ มือใหม่เข้าสนามเนี่ยมันเป็น พวกนี้คือ Red Ocean ครับ Red Ocean เลย ใครๆก็เข้ามาในเกมนี้ได้ครับ และก็ที่สำคัญคือ มือใหม่เนี่ยเลเวลหนึ่งครับแข่งกับมือโปรเลเวลร้อยครับมันคนละชั้นเลยฮะดังนั้นเนี่ย การที่มือใหม่เนี่ย จะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้กับเลเวลอะเลเวลสูงๆนะมือโปรเนี่ยเป็นเรื่องที่ธรรมดามาก และการขาดทุนก็เป็นเรื่องธรรมดาครับเพราะว่า มันเป็นเกมที่อาศัยอาศัย ใช้และอาศัย ทักษะ ใช้ความเชี่ยวชาญที่มาจากการฝึกฝนฮะ คุณอ่านหนังสืออย่างเดียวไม่พอครับ ต้องลงสนามครับ คุณต้องมีการปรับตัวให้เข้ากับสภาวะตลาด คุณต้องมีการยอมรับว่าตัวเองคิดผิดตัดขาดทุน let profit run ครับซึ่งพวกเนี้ย มันเป็นเกมที่ ไม่แน่นอนครับ ไม่เหมือนตำรานะตำรามันเป็นการชี้ย้อนหลัง กับหุ้นที่มันจบรอบไปละมันมันมันเกิดไปละแล้วมันก็ แท้จริงครับคนที่เขียนตำรานะ เขาจะยกเคสที่เขาจะดึงเขาผมผมเองแล้วกันผมเขียนหนังสือ เกี่ยวกับการเกี่ยวกับการเทคนิคนะสองเล่มแรกเนี่ยสองเล่มแรกเนี่ย เล่มเขียวกับเล่มเล่มดำนะผมก็ไปคัดหุ้นครับ เปิดกราฟไล่เลยเอ้ยตรงเนี้ยเอออยากได้ หุ้นที่มันทำเคส breakout ฐานราคาสวยๆ volume สนับสนุนก็ไป search มาครับแล้วก็ คัดจาก search ไปเรื่อยครับ search ไปเรื่อยนะก็ไม่ได้นับว่าเท่าไหร่หรอกอาจจะเป็นสักสิบตัวเจอตัวหนึ่งเนี่ย เป็นลักษณะนี้ครับคือ แม้แต่การ search หุ้นที่ตรงกับ ตำรามันต้อง search เลยครับต้องค้นต้องคัดเลือกเอาเนี่ย ความจริงการเทรดเป็นยังไงครับเพราะว่าไม่มีตัวไหนหรอกที่มันตรงตามทฤษฎีเป๊ะๆเราจำเป็นจะต้อง รู้จักบริหารจัดการครับ คิดผิดเสียน้อยคิดถูกได้เยอะกว่าคิดแค่นี้ฮะแล้วก็ที่สำคัญคือ คุณจะไม่มีทางคิดถูกต่อเนื่องกัน จะมีคิดถูกเป็นซีรีส์ซีรีส์หนึ่งแต่ว่ามันก็ไม่ตลอดเวลาไม่ตลอดกาลครับ จะมีคิดผิดซีรีส์ติดต่อกันก็จะมีเช่นกันบางเดือนเนี่ยอาจจะต้องดรอดาวบางเดือนก็กำไรจะเป็นอย่างนี้เสมอครับดังนั้นเนี่ย เกมเนี่ย มันมีเกมที่เรียกความไม่แน่นอน โอเคละอาจจะมีบางคนที่โอ้เขา เขาอวดมาว่าเขาได้กำไรมากมายในเดือนนี้ ก็แล้วไงล่ะเขาก็เป็นเหมือนกับต้นไม้ที่อยู่ในพื้นที่ที่มันเติบโตดีไง แต่คุณไม่ใช่อ่ะคุณไม่ใช่คุณเป็นต้นไม้ที่อยู่ในอีกพื้นที่หนึ่ง ภูมิหลังการภูมิหลังของการ ภูมิหลังของคุณอะภูมิหลังชีวิตคุณก็มีส่วนนะในการที่ ผลักดันให้คุณคิดตัดสินใจในการซื้อถือและขายนะฮะ ความกดดันคุณก็เช่นกันความรู้เช่นกันประสบการณ์เช่นกันมันมีผลทุกอย่างครับนะฮะอย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบคนอื่น แต่จงเชื่อผมอย่างครับ เชื่อว่าธรรมชาติเนี่ย มันเป็นกลางครับ มันไม่สนใจหรอกว่าคุณต่ำต้อยจากไหนอ่ะคุณเกิด คุณเป็นต้นไม้ที่อยู่ในพื้นที่แบบไหนไม่ไม่สนใจครับ แต่ถ้าคุณทำสิ่งที่คนสำเร็จเขาทำกัน คุณก็ได้รับผลลัพธ์แบบเดียวกันในท้ายสุด ย้ำนะครับว่า ธรรมชาติเป็นกลาง อย่า ได้ไปท้อใจหรือว่าหมดไฟเพราะว่าเฮ้ยฉันยังไม่รวยเหมือนคนอื่นเลย ไม่เกี่ยวคุณฮะ มันเป็นเรื่องของคุณฮะเพราะ สิ่งเนี้ย ถ้าคุณยังทำ อะไรก็ตามที่ไม่ได้มาตรฐานที่ตลาดต้องการนะคุณก็ยังคงที่จะ ขาดทุนซ้ำซากหรือคุณก็ปั้นพอร์ตไม่ได้ครับ เป็นเรื่องธรรมดา ธรรมชาติมีมาตรฐานของมันครับความสำเร็จนะมีมาตรฐานของมัน อย่า แต่นั้นอย่าไปโฟกัสมันครับ ว่าจะสำเร็จเมื่อไหร่ สำเร็จเหมือนคนอื่นไหม ไวกว่าชาวบ้านไหม หรือว่า เขาทำได้ฉันต้องทำได้ใช่ครับ แต่ว่าเรื่องของเวลาเนี่ยก็เป็นเรื่องของ แต่ละคนกัน ให้เปิดใจมองอย่างที่เนี่ย หัวข้อบอกว่าคือเนี่ย ถ้าคุณยังไม่รวยในตอนนี้นะเป็นว่าตลาดกำลังหล่อหลอม mindset คุณนะ กลับไปครับ กลับไปเรียนรู้ครับ ที่จะปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นครับผ่านนะครับบันทึกการเทรดคุณ บันทึกการเทรดคุณฮะดูว่าเป็นยังไงฉันมีปัญหาอะไรยังไงเอ๊ะตอนเนี้ย ระบบเทรดฉันมัน work หรือเปล่า work เพราะอะไรหรือถ้าไม่ work เป็นเพราะอะไรสภาวะตลาดหรือว่ายังไงแล้วกลยุทธ์เราเปลี่ยน ปรับปรุงตัวเองครับ เซียนจะบอกตรงกันว่าบันทึกการเทรดนี่แหละ คือข้อมูลสำคัญในการพัฒนาตัวเอง ถ้าคุณ เปิดใจในการบันทึกแล้วก็เรียนรู้จากมันเนี่ยคุณจะเห็นครับโอเคละ คุณไม่ perfect หรอก บางเวลาเนี่ยคุณก็ทำตามแผนได้ดี บางช่วงคุณก็ ไม่ทำตามแผนเลยก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเวลาหนึ่งครับช่วงเวลาหนึ่งถ้า ทุกอย่างมันสงบแล้วเนี่ยคุณจะกลับไปมองสิ่งที่คุณเคยทำ ถ้าคุณยังมี ความตั้งใจที่จะสำเร็จให้ได้นะ ฉันจะต้องเป็นเศรษฐีจากการเทรดให้ได้เนี่ย คุณจะรู้เองว่าเออสิ่งเนี้ย ฉันพลาดไปแล้ววะ แต่อนาคตฉันจะไม่พลาดแน่ฉันจะแก้ไขตัวเองนี่ครับ คุณกำลังที่จะ ปรับปรุง mindset คุณให้ดีขึ้นไง ผมชอบคำหนึ่งที่ เอสซิโกต้าบอกว่านะ คนที่อยากชนะจริงๆอ่ะ เขาจะหา ทำทุกวิถีทางครับหาใครก็ได้ที่ช่วยให้เขาสำเร็จให้ได้ครับ ขอให้คุณมีความเชื่อมั่นมีความตั้งใจอย่างนั้นครับ จงเชื่อว่าคุณสำเร็จแน่ครับ จงเชื่อว่าคุณสำเร็จได้แน่ เพราะว่าธรรมชาติเป็นกลาง ตอนนี้มันรอแค่ว่าเออเนี่ยคุณทำตัวเนี่ยให้มัน พัฒนาปรับปรุงกลยุทธ์ปรับปรุง mindset คุณเนี่ย ให้มันดีขึ้นให้มันคู่ควรของสำเร็จครับ ถ้ามันดีพอมันคู่ควรมันถึงมาตรฐานนะรับรองว่าการปั้นพอร์ตคุณจะสนุกแน่นอนครับ อย่าเพิ่งท้อแท้ใจ อึด ฝืน สู้ต่ออีกก้าวหนึ่งครับขอแค่ก้าวเดียว วันละก้าววันละก้าวพอครับนะฮะ ขอให้คุณเดินต่อไปเรื่อยนะผมว่าการลงตัว มีแน่นอนครับมีแน่นอน ช้าจะเร็วนั้นบอกไม่ได้ครับแต่ว่ามีแน่นอน ขอแค่คุณไม่หยุดเดินความภาคเพียรนะฮะความภาคเพียรความอึด ความพยายามนั้นสำคัญนะครับ ขอให้คุณอยากจะชนะให้ได้ครับ ถ้าคุณอยากชนะมากพอ คุณจะหา ข้อมูลหาความรู้และหาคนที่จะช่วยคุณสำเร็จได้แน่นอนนะ ก็เป็นไอเดียคิดต่อนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ